สวัสดีคะ่ะวันนี้มาพบกันเซลโมอีแล้วนะคะถ้าวันนี้เซลโมพามาดูหน้างานการติดตั้งบัวโฟมนะคะเดี๋ยวเซลโมจะพาไปดูชิ้นงานบัวโฟมนะคะเชิญค่ะคะ่ะ,นนะ,คะตัวนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานบัวโฟมนะคะตัวนี้นะคะจะใช้ดิีที่หนึ่งปอนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นโฟมไม่ามไฟนะคะเดี๋ยวเซลโมจะพาดูการติดตั้งบัวโฟมนะคะว่าจะติดตั้งตรงไหนนะคะเชิญค่ะ นี่นะคะเป็นบริเวณที่เราจะติดตั้งบัวโฟมนะคะตรงขอบปูนข้างบนลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะตัวนี้นะคะเราจะทํานำอ e ีพีโฟมหรือบัวโฟมของเราขึ้นไปติดตั้งนะคะเดี๋ยวไปดูรูปการติดตั้งที่เสร็จแล้วกันนะคะเชิญค่ะค่ะตรงนี้นะคะคือจุดที่ติดตั้งบัวโฟมเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะคุณลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะตัวสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยค่ะคือบัวโฟมของเราที่เขาท็อปปิง้งด้วยปูนแล้วก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะดีค่ะ ค่ะกันโมก็จะพูดถึงข้อดีของของการใช้บัวโฟกของเรานะคะหนึ่งขนย้ายง่ายติดตั้งง่ายสะดวกและที่สำคัญนะคะน้ำหนักเบาสอหการติดตั้งที่หุถึงแบบนี้นะคะมีค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบอกของบัวโฟกอีกรอบนะคะ